โอเคครับก็กลับสวัสดีคนด้วยครับก็วันนี้เจอผมเช่นเคยนะครับ FST Channel นะครับ ก็วันนี้เป็นการอัป patch ใหม่เวอร์ชันใหม่นะครับ ก็ LINE เกมเศรษฐีนะครับก็คือ อัปเดตครั้งใหญ่นะครับก็คือมีแผนที่ใหม่มาด้วยนะครับการ์ดตัวละครเทหนึ่งนะครับที่สุดของตัวละครไฮดิด บอลซัมนะครับแล้วก็ เพชรอีกกิจกรรมอีกมากมายนะครับแล้วก็เล่นโหมดใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็มีแผนที่ใหม่คือแผนที่โรงงานขนมนะครับ เราไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านค้าลึกลับนะครับให้เรา ซื้อนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน นะครับไปที่ อีเวนต์กันดีกว่านะครับ บอลซัมจะเป็น costume 2แบบอัปเดตใหม่นะครับ จะเป็น costume นางเงือกนะครับก็ เมื่อถึงพื้นที่ก่อสร้างใดก็ตามโอกาส 75% นะครับขโมย bubble 6 เท่าของพื้นที่ที่ตก จากฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดในแถวนะครับแล้วก็ ยังเป็น costume ไว้นะครับเมื่อตก landmark หรือก่อ ของฉันหรือก่อสร้างโดยตรงโอกาส 90% ครับเปิดโอเปติกในพื้นที่ที่ทีม ที่เลือกและหลังจากสร้าง landmark โดยอัตโนมัติจากนั้นดึงหน้าหลัง4ช่องนะครับ แล้วก็มีการ ลูกเต๋ากระต่ายฤดูไม้ผลิตนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวไปดูที่อีเวนต์พิเศษว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ไม่มี ตัวละครใหม่นะครับนี่เลยนะครับ ชุดน่ารักนะครับ อีโวกับตำนานนะครับ โอ้มีแบบให้เลือกด้วยวันนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรสนใจ อ่ะดูที่ตำนานกันแล้วกันนะครับ ตำนานบอลซัมนะครับ ส่วน skill ที่1นะครับเมื่อฉันหรือฝ่ายตรงข้ามนะครับก่อสร้างนะครับ โอกาส 90% นะครับใช้เอฟเฟกต์พื้นที่พื้นแดนดอกซากุระ บนหนึ่งพื้นที่หน้าหลังใกล้เคียง ข้อยกเว้นการแสดงผลนะครับโอกาส 55% นะครับป้องกัน ย้ายนักเชิญ ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส 60% นะครับป้องกันขโมย bubble นะครับ นี่เป็น skill ที่1นะครับ ส่วน skill ที่2นะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับโอกาส 85% นะครับ สไลด์ดอกซากุระนะครับ แสดงผลนะครับ แล้วเมื่อก่อสร้างโอกาส 60% นะครับ เลือกจาก 5 ช่อง 5 หลังแล้ววิ่งนะครับ ข้อยกเว้นการแสดงผลนะครับ ใน turn ของฉันครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับ โอกาส 85% นะครับนำสิ่งติดตั้งและ นักอัญเชิญนะครับ ในแถวนั้นออกแล้ว เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ในแถวเป็นหุ่นกระบอกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วนวิธีหาก็เหมือนเดิมนะครับเนี่ย A บวกนะครับ ลูกแก้วของบอลลอนซัมนะครับ ส่วนนี้ก็เหมือนเดิมครับ A บวกนะครับ ชุดของบอลลอนซัมนะครับ มีโบนะครับ สร้อยนะครับ ดอกซากุระนะครับ จะได้นี่มานะครับ ตุ๊กตานะครับ S นะครับ โอ้โห นี่อะไรอะ การที่ไม่ได้ อ๋อ นี่เป็นเงานะครับ อีเวนต์เล่น9รอบ ได้เป็นพิเศษ อ๋อ เราชนะหนึ่งรอบจะได้ทุกครั้ง เจ๋งดีว่ะ โอ้มีการสามสอง โอเค อ๋อ มีเราหาอะไรอ่ะ อ๋อ ซื้อจากในแพ็กการ์ดนะครับ ประมาณนี้มั้ง เดี๋ยวไปดูที่ร้านค้ากันแล้วกัน ดูที่มีอะไรให้เราซื้อ ร้านค้านำโชค โอเค นี่ไว้เทียบกัน ให้เราซื้อ อ๋อ นี่ตัว ให้เราซื้อนะครับ ตัวเพชร 5,000 คือล็อกอินไง จะได้เพชรมานะครับ แล้วก็เพชรอีก 3,000 เพชร โอ้โห กี่บาทอะ330 ทุกอย่าง10 บาทอะ รับสูงสุด 9,000 เพชร โอเคประมาณนี้แล้วกัน เห็นเขาว่าอีเวนต์นี้เขาบางคนเขาหมดไปเยอะเหมือนกันนะ เท่าไหร่นะจาก 30,000 อ่ะไม่ต่ำกว่า 30,000 เพชรอ่ะ อาจจะมากกว่านั้นอ่ะ 40,000 ไปประมาณนั้น ตอนนี้ผมมีอยู่เพชรอยู่ 15,000 นะครับ 700 นะครับ ไม่รู้ว่าอีเวนต์นี้จะ ผ่านหรือไม่ก็ยังไม่รู้นะครับว่า จะโหดไหมก็ไม่รู้นะ โหดก็ แล้วแต่นะครับคนเขาก็ อยากได้ก็เป็น เดี๋ยว ผม ยังไม่ทำอีเวนต์ดีกว่านะครับ เราก็เก็บเพชรไปก่อนนะครับ แล้วก็มีด่านใหม่มาด้วยอ่ะ นี่ขอดูหน่อยขอนี่ ร้านขนม อ่ะโอเคก็ประมาณนี้กันนะครับผมก็อีเวนต์นี้ผมขอผ่านกันแล้วกันนะครับผมจะ เก็บเพชรไว้ก่อนนะครับ เพชรช่วงนี้ หายากนะครับแป๊บเดียวก็หมดเลย โอเคนะครับก็ไว้เจอกัน EP หน้ากันนะครับคลิปหน้า ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ